ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีอีกรอบนะครับ
เป็นไงคะในที่สุดเราก็จะแบบได้เปิดกล้องแล้วมันตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นนิดหน่อยครับผมไม่มากเพราะว่าอ่าทางทีมแล้วก็ทางนักแสดงค่อนข้างเตรียมตัวกันแบบ เขาเรียกว่าคึกค่อนข้างเต็มที่กันมากๆครับผมก็เลยไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ครับ
น้องมันไม่ตื่นเต้นเลยอะคะแล้วพี่พี่ผู้
เออเอาแล้วแล้วพี่ตื่นเต้นหรือเปล่า
ล่ะ
พี่ไม่พี่ไม่ตื่นเต้นเลย
พี่ตื่นเต้นแต่พี่สั่น
ตัวสั่น ใช่คือคือตอนที่นั่งสวดอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบ เรารอเวลานี้มาแบบนานมากๆ เป็นปีๆเลย แล้วเรารู้สึกว่า วันนี้มันก็มาถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ รู้สึกว่าเออมันมันดีใจมากๆที่แบบ จะได้เล่นกับน้องจะได้แบบ ได้ทำการแสดงที่เรารัก แล้วก็สร้างผลงานที่ดีให้กับทุกๆคนด้วยครับใช่
อ่ะใกล้จะเปิดกล้องอย่างนี้แบบแต่ละคนต้องเตรียมตัวยังไงบ้างไหม
อืมอืมอืม
อ่าถ้าใน part ของน้องไปฟิตเนสอย่างเดียวเลยครับผม
เออ
เพื่อเพื่อซีนแบบอย่างนั้นแหละที่ทุกคนอาจจะคาดหวังไม่รู้หรือเปล่าแต่ว่าน้องจะเต็มที่กินโปรตีนให้ถึงกินข้าวให้ครบสามมื้อครับผม
อ่า
อ๋อแต่ว่าเราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของคุณ
จริงใช่ไหมครับขอบคุณนะครับสาธุ
เนอะเขาน่ารักขึ้นนะผมสำหรับผมนะเขาดูขาวขึ้นอะไรออร่าขึ้นเยอะเลยตั้งแต่วันแรก
อ๋อแล้วแล้วแล้วพี่ฟุกแล้วพี่ฟุกต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
อืม
ค้ำค้ำขึ้นเลย ใช่คือ
พี่ฟุกต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
คือ หนึ่งคือเราเราเริ่มกันเวิร์กช็อปแล้วช่วงเนี้ยครับแล้วก็มีการเรียนการแสดงกันว่า เวลาเหมือนพอเราถ่าย teaser ไปปีกว่าเนี่ยแล้วพอเราหายไปเลยอ่ะมันมันเหมือนลืม ว่าเราต้องเล่นแบบไหนแล้วตัวละครเราอ่ะบางทีเราอาจจะลืมเรื่องของ ประวัติตัวละครอะไรเงี้ยก็ต้องมานั่งจูนกันใหม่อีกรอบหนึ่งครับแล้วก็ในส่วนของหน้าตาเราก็ต้องดูแลให้ดีแล้วก็หุ่นอะไรเงี้ยก็อยากให้
เออ
ทุกอย่างมันพร้อมไม่ใช่แค่เรื่องการแสดงแต่ว่าให้พร้อมแบบทุกๆด้านเลยครับใช่
พอกลับไปเวิร์กช็อปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งมันเป็นยังไง
โอ้ยผมผมมีความสุขมากๆนะผมรู้สึกว่ามันดูง่ายขึ้นเยอะเลยมันดูจากวันแรกที่เรา จะกอดแบบจะกอดปุ๊บ
สะกดกันไม่ได้
ก็ไม่ร้อย
เออ
จะคุยกันก็ไม่ร้อยจะมองหน้ากันใกล้ๆก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยครับวันนี้เรารู้สึกว่า พอได้มีโอกาสมาเวิร์กช็อปอีกรอบนึง เราเราเปิดใจให้กันเยอะมากๆแล้วเราก็กล้าที่จะเล่นด้วยกันกระโจนเข้าไปใส่ด้วยกันในการแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ครับ
คำเหนือเป็นไงบ้าง
ก็ถ้าสำหรับเหนือเหนือก็รู้สึก open กับพี่เขามากขึ้นแล้วก็สัมผัสได้ว่าแบบไว้ในการทำงานก็ดีขึ้นแล้วก็พี่เขาก็ดูเปิดรับเรามากขึ้นอะไรเงี้ยก็ หวังว่าในภายภาคหน้าอะไรเงี้ยเราก็จะสนิทกันยิ่งยิ่งขึ้นไปยิ่งแบบ ด้วยเวลาระยะระยะเวลาที่นานขึ้นความสนิทเราก็มากขึ้นความสัมพันธ์ก็คงมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็
ระยะเวลา อ่า ใช่
เดี๋ยวก็คงจะมีอะไรอะไรให้ติดตามมากกว่าซีรีส์แน่นอนครับผม
ใช่
หนึ่งปีที่แบบรู้จักกันมามีอะไรที่เซอร์ไพรส์กันและกันไหม
ผมว่าถ้าคนรู้จักน้องเหนืออย่างเงี้ยทุกคนจะรักความเป็นแบบ positive thinking กับน้องมากๆคือน้อง น้องมีความคิดในแง่บวก น้องอยู่ด้วยแล้วสบายใจ น้องเป็นคนที่ไม่ได้เอาแต่ใจเลย แล้วก็เป็นคนที่พยายาม รู้ว่าโอเค ตรงนี้ฉันไม่เก่ง ยอมรับ แก้ไขและปรับปรุง ผมว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ ต้องขอบคุณเขาแล้วกันที่แบบเลือกผมมาเป็น partner แล้วก็รู้สึกได้เลยว่าน้องเป็นคนตั้งใจมากๆ แล้วก็เป็นเด็กที่น่ารักคนนึง แล้วก็รู้สึกว่าวันนึงอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าความน่ารักของน้องเป็นยังไง ใช่ครับ
ครับผมในในทางกลับกันอะไรเงี้ยเราก็ขอบคุณเหมือนกันที่ที่เขาได้เข้ามาเป็น partner ในครั้งนี้ครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนค่อนข้างมีประสบการณ์ในหลาย ๆ ด้านมากๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเขานำเอาประสบการณ์นั้นอะมาสอนเราโดยที่ไม่ได้มีอีโก้ไม่ได้มีทิฐิอะไรเงี้ยเขาสอนด้วยความเต็มใจด้วยความเอ็นดูด้วยความเป็นห่วงอะไรเงี้ยว่าเราต้องใช้ชีวิตด้วยกันเราต้องทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยครับผมดังนั้นก็รู้สึกขอบคุณมากๆที่เขาเหมือนแบบ
อืม
ไม่ค่อยมีอีโก้ต่อกันอะไรเงี้ยทำให้ทำงานได้สงะเอ้ยสบายมากขึ้นครับ
เรียกได้ว่าเดี๋ยวถ้าเปิดกล้องนี่คือถ้าถ่ายเนี่ยน่าจะแบบว่าแบบไหลลื่นเลย
ก็ก็อาจจะมีอุปสรรคบ้าง
เออ
ผมว่าทุกอย่างก็คงต้องมีอุปสรรค แต่เรา อยู่ที่ว่าเราแบบเราพร้อมจับมือไปด้วยกันไหมแบบเวลาผ่านอุปสรรคอะไรเงี้ย ผมจะบอกน้องเสมอว่า เวลาถ่ายทำเล่นไม่รู้สึก บอกผมได้ ผมพร้อมเทคให้ใหม่ตลอด ขอให้แบบเราไปด้วยกัน ไม่ใช่แค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรอด แล้วผมรู้สึกว่าอันนั้นมันมันอาจไม่โอเคเท่าไหร่ ดังนั้นก็ก็อยากให้น้องเชื่อใจตัวผม แล้วก็เชื่อใจตัวเองมากๆว่าเราทำได้อะไรเงี้ย บางทีความกดดันหรือว่าความเป็นนักแสดงใหม่ๆ มันทำให้เรารู้สึกว่า กังวลไปหมด แล้วผมก็อยากให้แบบคลายความกังวลนั้นให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับ ให้เร็วที่สุดด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
ผมเชื่อว่าน้องทำได้จริง
ขอบคุณครับ
อ่ะไหนแสงเหนือในเราแบบว่าในฐานะน้องใหม่ไหนอ้อนแบบเรามามีในซีให้มาแบบคอยเป็นกำลังใจให้เราในซีรีส์นี้เลย
ๆอืม
สวัสดีครับมามีทุกๆคนก็มาเป็นกำลังใจให้แสงเหนือเยอะนะครับผมแล้วก็เติบโตไปด้วยด้วยกันนะครับผมเป็นแบบว่าวันนี้เรามาเราฟักไข่แล้วเดี๋ยวให้แม่ๆมากกไข่แล้วก็มาช่วยๆสอนน้องด้วยนะครับผม
เอาพี่ฟุ๊ก
นะครับผม
อ้อนอ้อนหน่อยสิใน
เจ
อ้อนมามีอยากมีมามีไม่ใช่เหรอ
ฐานะ
อ้อนเจเจ
เออเจเจ
เอออยากมีแต่เจ้เหรอ
แต่นี้ผมเปลี่ยนแล้วเป็นเจเจแล้ว
โอเคเป็นเจเจ
อ๋ออยากมีแต่เจ้อ่ะไหนอ้อนเจเจ้ดิยังไง
เออใช่ เจเจเจครับเจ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 ที่น่ารักของผมก็ยังไงซีรีส์เรื่องเรียกแด๊ดสิธารใกล้จะเปิดกล้องแล้วนะครับ พวกเรากำลังทำการบ้านกันอย่างหนักหน่วง แล้วก็จะทำผลงานให้ได้ดีที่สุดให้เจเจพึงพอใจแล้วก็ happy นะครับ หลายๆคนที่รอผมแล้วก็รอน้องเหนือแล้วก็นักแสดงอีกหลายๆท่านมานานๆอย่างเงี้ยขอโทษด้วย แน่นอนว่าครั้งนี้จะไม่ผิดหวัง คือถ้าเรามีร้อยอ่ะเราให้พันเลย
เออ
อีกเก้าร้อยอาจจะยืมแม่
<laughs>
<laughs> ใช่ไงก็ฝากทุกคนติดตามซีรีส์เรื่องเรียกแด๊ดสิธารด้วยนะครับ พวกเราจะเต็มที่จริงๆ
ใช่ครับ
ผมผมกล้าพูดเลยว่า ถ้ามีอะไรที่จะต้องทำผมเลือกเรียกแด๊ดก่อน
เออ
อ่าใช่ใช่
ฝากด้วยครับ
อ่ะฝากช่องทางการติดตามหน่อยสิ
ครับผมอ่าเหมือนเดิมครับผมทุกแอปพลิเคชันทุกช่องทางครับผม ชื่อว่า YourDearDaddy the Series มี S ด้วยนะครับผม แล้วก็เรียกแดสิทานนะครับ
ใช่
ก็ถ้าหาไม่เจอ search ว่าฟลุ๊คภูสิทธิ์หรือว่าฟลุ๊คแสงเหนือ หรือว่าน้องแสงเหนือ
อ่า
ก็ได้เจอเจอเจอหมดเลยครับผม
ใช่หรือว่าพิมพ์แฮชแท็กเรียกแด๊ดสิธารหรือว่าแฮชแท็ก YourDearDaddy ก็ได้ครับ
ใช่ฮะ
คือเดี๋ยวเดี๋ยวเจอแน่ ใช่
เจอแน่มันหาเรื่องเลยอะ
เดี๋ยวเราได้เจอกันแน่อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ครับผม
ใกล้แล้วปีหน้าได้ดูแน่นอนครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
พี่ขอบคุณนะครับ นะครับ
อินเสิร์ตครับ
ได้ครับ
พี่ตูนครับ
เอาไหนไหนไหน
กล้องไหน
ก้อนนี้ก้อนนี้ก้อนนี้กัน
กล้องไหนกล้องหรือ
โอเคโอเค
แก้วมังกร
อ๋อ
อ่ะค่ะ
ได้ครับมา เอาเอากล้องนี้นะ
ได้ครับ
พี่ตูนมาข้างนี้หน่อยค่ะ
ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับได้ครับ
กล้องนี้นะคะ ไอ้มาที่พี่เลยลูก เดี๋ยวขอขอภาพแป๊บนึงนะโอเค
แป๊บแป๊บนึงนะครับ ครับบ๊ายบายนะ
ได้ครับ
บ๊ายบาย
ไม่มีแล้วครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายนะ
ขอโทษนะคะเอาตัวออกแบบนี้ได้
เอามา
ครับผม
อย่าเพิ่งไปไหนนะสองคนนี้อย่าเพิ่งไป
โอเคได้
นี่ให้พี่ตูนถ่ายรูป